เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
Compromised. One op 4 remaining.
โหตัวกันอยู่ข้างนอกเหรอ
ไม่เป็นไร
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อย่าบังกันอย่าบังกัน
ไอ้สัตว์
ตรงนี้ตรงนี้
อย่าตายนะ
สักพัก
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว บอกแล้วสักพักยิงเอง
มองเอ้ย
อย่าตายนะ
ตอนกูไม่วิ่งมึงก็ไม่มา ไอ้เหี้ย
หาตรงที่เขาอย่าตายนะ คือกูจะขอฆ่ามึงเอง
มองเอ้ย
มึงวิ่งตัดกูว่า
ตัดควยอะไรเหี้ยมึงกูคือมึงอะอยู่ข้างนอกมึงบอกกูอย่าตายนะกูนึกว่ามึงกู
อย่าตายนะ กูจะขอฆ่ามึงเอง
ไอ้เหี้ยมึงก็ต้องคุมข้างนอกเดี๋ยววะมึงมาไอ้เหี้ยมึงกระโดดเข้ามา
หน้าหีล็อกร้อย
ควยไอ้เหี้ย Xbox 24 XXX
ตัดเลย กูไม่งอ